ใครมีตัว ยูนิคมั่งครับ ผมขอหน่อย ตอนนี้สร้างรหัสใหม่มา รหัสเก่าโดนแฮก จริงๆรหัสเก่าผมโหดนะ แต่โดนแฮกนะ ตอนนี้ใครมีตัวมั่งครับ ใครมีมั่งขอหน่อย ส่งมาในกล่องของขวัญก็ได้ นี่ชื่อรหัสผม นี่คือชื่อรหัสของผม นี่ชื่อรหัสผม หรือใครจะแบกผมก็ได้นะ โอเค ตอนนี้ผมก็ขอไปก่อนนะครับ ไปละ